ก็จะไหลเรื่อยๆนะครับน้ำไหลแรงนะครับ ก็จะเป็นพวกผักตบครับผม ที่มันไหลมา ปลาค่อนข้างที่จะเข้าห่างตัวครับผม นี่ครับ ไซส์ประมาณสี่นิ้วนะครับสี่นิ้วยันฝ่ามือครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วไปแล้ว คันนี้ครับผม ปลาจะเข้าห่างหน่อยครับแต่ก็จะไซส์สวยอยู่ครับผม ไซส์นี้นะครับ นี่ครับผม อากาศมันเย็นครับผม ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ครับผม ผมทีแรกคิดว่าเป็นปลาชักเกอร์นะครับสรุปเป็นปลานิลเฉยเลย โอ้นี่ครับผมใช้ฝ่ามือครับผมตัวนี้ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีม Channel นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสพามาตกปลายังหมายคลองธรรมชาตินะครับก็จะเป็นคลองใหม่เลียบถนนสุขุมวิทสายเก่าครับผม อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมแผนที่อยู่ตรงคอมเมนต์แรก ก็ ใช้เป็นงานของคันหกฟุตครับผม ลงเบ็ดทั้งหมดห้าคันนะครับ เป็นคัน ยู แอล ครับผมแล้วก็สองเซนครึ่งครับผม ตะกั่วสิบห้ากรัมนะครับประมาณนี้ครับผม รอกจะเป็นของค่าย วี บี เอส หมดเลยครับเบอร์ สองพัน ครับรอก สาย เอ็น นะครับสิบปอนด์ครับผมไทลีนสายเต็มนะครับ ตะขอเบ็ดนะครับใช้เป็นของค่าย วี บี เอส นะครับ ของค่าย วี บี เอส ครับผมเบอร์ศูนย์ตะขอ ศูนย์จุดห้า นะครับ เสียงอาจจะดังรบกวนหน่อยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น เพิงร้างเพิงร้างนะครับหรือว่าบ้าน ร้างที่เขา เคยขายหอยริมถนน สุขุมวิทนะครับขายหอยขาย ของทะเลนะครับแต่ตอนนี้ปล่อยทิ้งร้างแล้วก็เลยมานั่งตก ตกปลาพอได้ไปทำกับข้าวครับผม น้ำไหลแรงครับเช้าผักตบไหลนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เสียงดังหน่อย จะผุพังหน่อยนะครับระวังนะครับ หน้าไม้ก็จะประมาณนี้นะครับ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อมะเดื่อนะครับ น้ำหมักลูกมะเดื่อที่เราเคยเอาไปตกคลองบางปลาใน อี พี ที่ผ่านมานะครับตัวนี้ครับผม ก็พอใช้ได้นะครับงานปลานิลก็ถือว่ากินอยู่นะครับก็ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าตอนนี้เป็นฤดูกาลเริ่มเข้าหน้าหนาวปลาจะกินยากนิดนึงครับผม เดี๋ยวผม กับสภาพลมหนาวนะครับลมหนาวหนาวแรกมานะครับก็ นี่ครับผม กินอีกแล้วครับผม นี่ครับผม เข้าเรื่อยๆนะครับปลานิลจะเข้าห่างหน่อยนะครับ อากาศมันเย็นครับผม นี่ครับผม โอ้คันตกเกือบตกน้ำเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหเกือบ เกือบกันหล่นน้ำนะครับตัวเล็กดึงแรงนะครับ โอ้โห
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยง สิบสี่ นาทีนะครับ ผมก็จะกลับก็ไปดูผลงานรวมพร้อมๆกันเลยครับผม
ปลาที่ได้นะครับ ก็จะอยู่ มีปลานิลกับหมอคางดำนะครับผมแล้วก็มีปลาหมอตัวหนึ่งครับผม จะประมาณนี้แต่ปลาไซส์สวยอยู่นะครับ หมอคางดำมีอยู่สามตัวครับผม แล้วเป็นปลานิลครับผมหมายก็นี่ครับ พอได้ทำกับข้าวครับผม ปลาไซส์ประมาณนี้นะครับสี่นิ้วครับผม สามนิ้วสี่นิ้วก็คะเข้าไปครับผม ประมาณนี้ครับผม สำหรับหมายคลองนี้เขาเรียกตาม Google Map จะเรียกว่าคลองใหม่นะครับแต่คนพื้นที่แถวนี้จะเรียกว่าคลองสุขุมวิทครับผมเพราะว่ามันติดกับ ถนนสุขุมวิทนะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการครับผมแต่ที่อยู่ตรงคอมเมนต์แรกครับผม ปลาค่อนข้างที่จะกินห่างนะครับก็ผลงานครึ่งวันก็พอได้ ทำกับข้าวครับผม ถือว่าปลากินห่างมากนะครับพักนี้เข้าหนาวแรกครับผมลมแรงมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกหอยแครงเก่าครับผมก็ไม่ถือว่าเก่าเพราะว่า แกจะอยู่ฝั่งตอนนี้แกขายอยู่ตรงนั้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นร้านเดิมของแกครับผม ก็ ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปวันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็พอมีเวลานะครับ ครึ่งวันครับผมวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกตุลาคมผมสำหรับคลิปนี้ก็เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับก็พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม